สวัสดีครับ เดี๋ยวมาส่งตู้ลูกนี้นะครับผมแปดนิ้วสี่ดอกนะ ก็ตีเป็นตู้มิโลนะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ผมตัดระบบก็คือ ตู้ตู้ตู้ด้านหลังเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมรื้ออยู่นะ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เลยย้ายสายลำโพงมาที่ตู้ใบใหม่ของลูกค้านะครับ เดี๋ยว test กันสักนิดหนึ่งก่อนที่จะจัดส่งนะครับ ให้ลูกอ่าให้ลูกค้า อ่าได้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต่อลงที่สองโอห์มอยู่นะครับ ก็คือต่ออนุกรมกันนะครับ ก็คือจะลงที่สองโอห์มนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ
อะไรที่เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลยตัวเจ็บ เรากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีเพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งพี่เสก็เป็นคนดีจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผลอยากจะแบบโหเธอสบายจิต
เสียงเรไรกล่อมเพลงไกลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่ของควายบอกความหมายบ้านนา กินแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนสาวบ้านนาเขียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดลำตัวเข้าจอกันได้ พร้อมจะเปิดใจ เข้ามาน้องจะท้าแป้งรอ
D J Lovely on the mix.